อันนี้ผมจะ test กับวิทยุ วิทยุ T10 นะฮะ อันนี้ก็คือ test การทำงานมันนะ ก็คือตัวนี้ก็ test กับ <coughs> ตัว550นะ นะฮะนี่นะจอยสติ๊กนะฮะเพราะว่ามันมีปัญหาอยู่ลำหนึ่ง ไม่วิทยุตัวหนึ่งนะตัว 6i ก็บอกว่าตัวจอยตัวนี้ไม่ทำงานนะฮะ เพราะว่าของที่ร้านเนี่ยส่วนมากจะเป็นของใหม่หมดนะครับ นะฮะ เดินเขาเดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะฮะในนี้เดินได้หมดนะฮะ คือผมเองไม่มีความรู้เรื่องฮอนะฮะ นะฮะเนี่ยนะฮะจอยนะฮะ นะฮะเปิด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  นะฮะ อันนี้นะฮะข้างหลัง อันนี้นะฮะ จอยตัวนี้นะครับนะฮะ เอียง เนี่ยวนเลย ผมก็บังคับไม่เป็นหรอกฮอโดนนะพอได้ นะครับโอเคนะฮะ ตัวนี้ อันนี้นะฮะ ซ้ายขวาเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะฮะ โยกเอียงวนไปเลยว้าวว้าวว้าวนะฮะ นะฮะ ทุกอันทำงานหมดนะฮะ ปึ๊บ นะฮะ ปุ่มนี้ทำอะไรไม่รู้ ปุ่มนี้ปึ๊บนะฮะ ปึ๊บ นะฮะ นะฮะ มีกระดิกนะ นะ มีเสียงตอบรับหมดนะครับนะฮะทำงานปกตินะครับ นะฮะ นะฮะ นะ ฮะนะฮะดูนะฮะ นะฮะ นะฮะ นะฮะทุกอย่างทำงานนะฮะ รอฮอลำนี้ก็ใหม่นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็ขายนะ โอเควิทยุตัวนี้ ก็โอเคเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็เตรียมส่งให้แล้วนะครับมีที่ชาร์จมีตัววิทยุ นะฮะแล้วก็ receive ก็เดี๋ยวตัว8ช่องนะครับกำลังเดินทางมานะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวของ ที่อยู่ test อยู่นี่จะเป็น R617 R617 FS นะฮะของฟูตาบ้านะครับ นะ ตัวนี้นะฮะ เพราะตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ speed ไว้ไม่ได้ใส่ BC ไว้นะฮะ ทุกอย่างทำงานหมดนะครับ ปกติหมดนะครับ นะครับ นะฮะปึ๊บ โอเคนะฮะ โอเครีวิวง่ายๆนะครับ นะฮะ นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าว ว่าทำไมมันเอียงลงวะอ๋อไอตัวนี้มันหลุดครับ น็อตไม่ได้ใส่ไว้ครับ ไม่รู้อยู่ท่าไหน นะฮะเปิดเมื่อกี้ servo มันหลุดไปตัวหนึ่งฮะ ตัวนี้หลุดนะเมื่อกี้นี้ เพราะยังไงก็คือ ต้องไปเซตใหม่อยู่แล้วครับเวลาขายฮอนะครับ ก็ไปเซตใหม่ฮะเพราะไม่มี receipt ไปแน่นอน ครับ นะครับเนี่ยทำงานนะฮะ เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จันหางตืดตืดตืด นะฮะ ครับโอเคนะเรียบร้อยนะครับฟุตบ้าตัวนี้นะฮะ T10 นะครับ จากร้านบอล RC Modify สนามหลวง2และบางบอนนะผมไม่มีความรู้เรื่องฮอเกี่ยวกับวิทยุฮอด้วยนะครับ มันมีปัญหาอยู่ตัวสเปกตรัมอยู่ตัวหนึ่งนะก็ให้ส่งกลับมาแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ test แบบนี้นะปกติผมจะ test และรีวิวแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ความชัดเจนก็คือจะเป็นมุมไวซะมากกว่านะครับเพราะว่า ผมใช้กล้อง GoPro Section นะครับ GoPro 4 Section นะฮะ โอเคนะครับสวัสดีครับ